สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ สิพามาเบิง ไผ่โซนที่ไม่ได้ดูแลนะครับปล่อยให้เทวดาเลี้ยงนะครับบ่ได้หดน้ำบ่ได้ อิหยังนะครับ ใส่ฝุ่นเที่ยเดียว คุ้มฟางเที่ยเดียว ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ นี่ก็อายุได้ ประมาณ10 เดือน นะครับ อายุได้ประมาณ10 เดือนนะครับซื้อมา40 บาทนะครับต้นหนึ่ง40 บาท หากมันท่านได้เต็มถุงซ้ำครับที่ซื้อมา แบบเขา อันใส่ให้อันแบบว่า เอาออกจากกัน ไผ่มาใหม่ๆนะออกจากกันกิ่งหักกิ่งมันมาใหม่ๆนะเอามาชำเลย เอามาชำใส่ถุงดำแล้วมาขายให้เฮานะครับนี่ครับ นี่ก็แบ่งให้ เพิ่นไปนำ นะครับ2 ต้นนะครับ2 ต้น3 ต้นนะครับ แบ่งให้เพิ่นไปนำ ไผ่ซางหม่นครับพี่น้อง นี่ อายุได้ประมาณ10 เดือนนะครับ10 เดือนกว่าๆนะครับนี่ มีอยู่ นี่ครับ พี่น้อง อันนี้ก็แทงนอขะแนงขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับมันนอขะแนงที่มันแตกขึ้นมาที่แรกนะครับนี่ แล้วก็มีอันนี้ขึ้นมาอีกครับ นี่ครับต้นที่3นะครับ บ่ได้ดูแลบ่ได้อิหยังนะครับอันนี้ บ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังเลย ส่วนมากก็สิมี มา ตัดหญ้า ออกไป นะครับพี่น้อง นี่ครับ แตกขึ้นมาใหม่ แตกขึ้นมานะครับพี่น้อง ตัวที่3 มาเบิ่งกอที่สี่ต่อนะครับพี่น้อง นี่ อันนี้นี่แตกหน่อแขนงขึ้นมานี่ครับ นี่หน่อหนึ่ง แล้วก็มีหน่อน้อยขึ้นมาอีก นี่ หน่อหนึ่งเป็นอันนี้ที่สองนะครับ อันที่สอง นี่ แตกขึ้นมา หน่อหนึ่งนะครับ นี่ กอที่สาม ครับ นี่ฮอยรถไถเพิ่นไถนะครับ ไถนะครับ ไถออก ไถเกตขึ้นโดยเฮ็ดหนทางครับ สิเฮ็ดเฮือนครับ เฮ็ดเฮือนอยู่ซื่อนั่นครับพี่น้อง เฮือนอยู่ซื่อนั่นนะครับพี่น้อง เฮือนน้อยหลังหนึ่งมานอนเฝ้า อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทุ่งนะครับ นี่มาเบิ่งกอที่สี่นะครับพี่น้อง กอที่สี่ นี่ครับ กอที่สี่นะครับ อันนี้แทงขึ้นมานะครับ มีตั้งแต่แตก แตกยอดแตกหยังนี่แหละครับ หม่องนี้นี่สิเป็นหม่องน้ำขังแฮงครับพี่น้อง น้ำขังหลายแล้ว แล้วมันสิบ่อนนั่นนะ ไผ่ซางหม่นนี่มันบ่ค่อยมักน้ำเด้ครับ มันทนแล้งอยู่ เพราะว่านี่บ่ได้หดน้ำมันจักเทื่อเนี่ยครับ มันก็ช่วงฝนตกมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยมันก็เล่นแตกขึ้นนะครับ นี่ครับ ปลูกพร้อมกันแล้วครับ กับสี่กอแรก นี่คือกอที่ห้านะครับ เบิ่งกอที่หกนะครับ นี่อยู่ทั้งเบิดอันเจ็ดกอนะครับพี่น้อง คือดอกหญ้างามๆนะครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศมันได้อีหลีครับ สุดยอดครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง โอ้ย ดอกหญ้า นี่ครับ มาเบิ่งกอที่หกนะครับ นี่นะครับ นี่มันแตก นี่ครับ คือหน่อมันแตกขึ้นมานะครับ หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ หมู่นี้นี่สิเป็นลำแม่นะครับ นี่สองอัน สองอันนี้สิเป็นลำแม่ อันนี้สิเป็นแขนง หน่อแขนงที่แตกออกมานะครับ นี่ นี่สิเป็นหน่อน้อยนะครับ นี่ หนึ่ง สอง นี่สิเป็นหน่อล่าสุดนะครับ ที่แตกขึ้นมาครับ ฝนตกใส่บางหันนะครับ แตกขึ้นมานะครับ อยู่ตีนนะครับ อยู่ตีนสานะครับ ดินใหม่นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง สากับปลูกข่าตะไคร้นะครับ เต็มกับกล้วยแน่นะครับ สา มาเบิ่งกอสุดท้ายนะครับ กอที่ 7 นะครับ นี่กอที่ 7 นะครับ ลำแม่ตัดออกไปแล้วครับพี่น้อง ลำแม่ตัดออกไปแล้ว นี่ครับคือเศษลำแม่นะครับนี่ เศษลำแม่ แล้วก็นี่ครับ มีหนอ นี่แตกขึ้นมาหนอก่อนหมู่เลย กอนี้นี่แตกขึ้นมาก่อนหมู่เลยครับ แตกงามบักคักครับพี่น้อง บ่ได้หดน้ำนะครับ ปล่อยเลี้ยงถ้าตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง ให้เทวดาเลี้ยงนะครับ นี่คือไผ่ที่ผมเอามานะครับ ดินเป็นดินทรายนะครับพี่น้อง เป็นดินทรายนะครับ นี่เป็นดินทรายนะครับ นี่ครับ พื้นที่มันเป็นดินทรายนะครับ นี่ครับ กอที่ 7 นะครับ สวยงามครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับพี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ให้เทวดาเลี้ยงนะครับ สิมีต้นนั้น ทำมังหรือต้นแมงดานะครับนี่ มีผมปลูกไว้กำลังแตกยอดขึ้นมาครับ งาม หดน้ำอยู่ครับ พวกต้นหมู่นี้นี่หดน้ำอยู่ เลี้ยงอยู่นะครับ บัวที่ถือมาหดน้ำหมู่นี้แหละนะครับพี่น้อง ฝากไว้นี่เด้อนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ การปลูกไผ่นี่ครับ ให้เลือกถืกไผ่ถืกนั่นนะครับ ไผ่นี่ก็คือทนแล้งนะครับ ทนแล้งดีครับ แต่ว่าโซนใดที่ปลูกว่าน้ำท่วมดูๆ แนะนำให้เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ คือไผ่หมู่นี้ครับ นี่นะครับ ไผ่กิมซุงครับพี่น้อง แนะนำให้ปลูกไผ่กิมซุงนะครับ ผู้ใดพื้นที่ไผ่น้ำท่วมนะครับ พื้นที่ไผ่แห้งแล้งเนี่ย แนะนำก็คือไผ่ซางหม่นเลยครับพี่น้อง นี่คือผมปลูกไว้แบบให้เทวดาเลี้ยงนะครับ บ่ได้ดูแล บ่ได้อิหยังนะครับพี่น้อง นี่ก็คือหัวตั้งแต่เอาฝุ่นนั่นอิหยังก็ปุ๋ยขี้กระเดียนมาใส่มื้อวานนะครับ ปุ๋ยขี้กระเดียนมาใส่มื้อวานนะครับพี่น้อง พื้นที่ไผ่น้ำท่วมกันแนะนำก็คือเป็นไผ่กิมซุงแหละครับเนี่ย นี่ ผมกำลังปลูกอยู่ นี่ผมขยายพันธุ์มาจากก่อนนี้แหละครับ นี่ผมเอามาปักซื่อๆนะครับมันมีหากร้อยแล้วก็มาปักทิ้งไว้ซื่อ ไม่ได้ดูแลหยัง มันก็ ใหญ่มันก็แตกขึ้นงามดีครับพี่น้องนี่ ผู้ใด คิดสิปลูกไผ่ก็แนะนำแบบนี้แหละครับคือไผ่กิมซุงกับซางหม่นครับ ไผ่กิมซุงนี่ใส่ลำบ่ได้เด้อครับ กินน้อยอย่างเดียวครับ ใส่ลำก็คือมีแต่เอาไปเผาถ่านนะครับพี่น้อง ส่วนไผ่ซางหม่นนี่ สุดยอดครับเรื่อง ใส่ลำนะครับ ใส่ลำแล้วก็กินนอก็แซ่บอยู่ครับ นอก็แซ่บครับ แต่ว่า คันคิดสิปลูก ไผ่กิมซุงนี่ ต้องขยันด้วยครับ มันได้ สางก่อดุนะครับส่วนไผ่ซางหม่นนี่ แต่งกิ่งสางก่อเท่เดียวครับ ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยว่าต้องสางครับพี่น้องใหญ่ขึ้นมาเนี่ยว่าต้องสางมัน นะครับ คือปล่อยขึ้นไปเลยนะครับ มันก็บ่หกไปไหนนะครับบ่หกบ่หก หกตั้งแต่ใบนะครับที่ร่นขึ้นมากับกวดใส่เงาอย่างเดียวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับฝากไว้คิด เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ